สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Cloud Climber นะครับผมเกมที่ไปเจอมาใน itch dot io นะครับมันเด้งขึ้นมาครับ อ่านคอนเซปต์แล้วเอ๊ะ มันน่าลองเล่นนะครับเขาพูดถึงเรานะครับผมที่เหมือนจะเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่เหมือนกับอยู่ในอารยธรรมที่แบบโลกเนี้ยน้ำอ่ะระเหยกลายเป็นเมฆหมดนะครับมนุษย์เลยต้องหาทางสร้างหอคอยนะครับขึ้นมานะครับผมเพื่อจะขึ้นไปเก็บเมฆข้างบนนะครับเพื่อเป็นน้ำนะครับเพื่อดำรงชีวิตอยู่ ซึ่งในแง่ของคอนเซปต์น่าสนใจ อาจจะไม่ได้หวือหวามากแต่เท่าที่ดูก็น่าลองเล่นดูนะครับโหลดมาฟรีลองเล่น ไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ น่าจะออกแนว Walking Simulator เดินไปชมวิวโน่นนี่นั่นนะครับ และที่สำคัญเป็นผู้สร้างเดียวกันกับ My Beautiful Paper Smile ใช่ไหมครับ ผมยังไม่เคยเล่นนะ แต่เป็นเกมแนวกระดาษยิ้มหลอนๆนะครับ คนน่าจะ เคยดูกัน
Another day has arrived.
และก็มาถึงอีกวันหนึ่งละเมาก็โคตรไวเลย
I'd best get my water before going to work.
โอเค ควรจะไปเก็บน้ำก่อนจะไปทำงาน หลักๆทุกคนเหมือนจะเป็นคล้ายๆกับคล้ายๆกับ worker นะครับในการต่อหอคอยนะครับขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆ โอเคหลักๆก็คือเหมือนหอคอยนะครับของเพื่อนบ้านนะครับจะต่อขึ้นไปสูงแล้วครับแต่ว่าถูกล็อกไว้ เรามีกุญแจวางอยู่บนโต๊ะต้องลองเอากุญแจไปลองเช็คดูนะครับว่าสามารถขึ้นไปได้ไหมถ้าขึ้นไปได้ก็ไปต่อได้นะครับเรื่องยาวเล่าให้สั้นนะครับตัวเราน่าจะชื่อว่าสแตนนะครับผมเป็นบันทึกที่บันทึกไว้ในปี พี จี หนึ่งสี่แปดเก้า ไม่รู้ พี จี คืออะไรนะครับสักเรื่องหนึ่งเกิดใครรู้ก็บอกด้วย อันนี้คือหีบสมบัติแล้วก็ทำการเก็บน้ำอ๋อ น้ำก็เก็บใส่ตุ่มอย่างนี้เลยเหรอครับ น่ารักดี แล้วก็มี bucket of water อ๋อ ประตูล็อกอยู่ โอเค งั้นก็ต้องออกไปทางนี้ละมั้ง กราฟิกเกมนี่เหมือนกับเป็นกระดาษเขียนนะครับ
Construction on the last tower stopped weeks ago.
เหมือนกับว่าสิ่งปลูก สร้างจะหยุดสร้างประมาณสัปดาห์ที่
I can only assume that
แล้ว
the builders have met their fate by now.
ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้ builder ทั้งหมดเป็น ยังไงกันบ้าง
I believe it's safe enough for me to go and continue building higher yet from where they left off.
แต่หวังว่ามัน น่าจะปลอดภัย พอที่ฉันจะขึ้นไปดูข้างบนนะ โอ เค
I'll need to travel across the other two towers to get there, but
คงต้องหาทางแบบเดินข้าม
I'm sure I can find a way.
tower สองอันนี้แล้วหวังว่าน่าจะไม่ตกมาตายซะก่อน เราต้องไปตรงโน้นนะครับ แต่เราต้องมาที่ตรงนี้ก่อน แล้วเชือกอยู่ตรงโน้นครับ น่าจะเป็นลิฟต์ในการขึ้นไป งั้นถังน้ำที่แบกคืออะไรครับ เอาไว้ดื่มกินเหรอครับ เอาไว้ดื่มกินหรือว่าเพื่อใช้แบบเป็นเงินครับ เป็นหนึ่งในค่า เขาเรียกว่าสิ่งมีค่าในการแลกเปลี่ยนหรือเปล่า มีกระดาษอะไรที่เขียนอ่านน่ะอ่านหน่อยแล้วกันแป๊บนึง เป็นบันทึกบอกว่าเรากำลังก่อสร้างหอคอยขึ้นเราอย่างเร็วขึ้นเร็วมากเร็วมาก แต่น่าแปลกยิ่งเราก่อสร้างขึ้นสูงเท่าไหร่ เมฆก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นครับ ทำเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จ ทำเท่าไหร่ก็ไม่ทันสักที อ่า น่าจะชื่อว่าเบอร์นี่นะครับผม แล้วก็ The Great Terrible หรือว่าสิ่งเลวร้ายที่ใหญ่หลวงอะไรก็แล้วแต่นะครับ เหมือนเป็นบันทึกประมาณไบเบิลหรือเปล่าครับ ผมไม่ค่อยรู้นะครับไบเบิลก็ไม่เคยอ่าน แต่แค่คิดว่าน่าจะประมาณนั้นละมั้ง มีถังน้ำที่น่าจะเป็นการหย่อนลงมาให้คนเก็บกันละมั้งครับแต่ถ้าเกิดเอาตามคอนเซปต์นี่ โลกที่ไม่มีน้ำใช้น้ำระเหยขึ้นไปข้างบนหมด แล้วคนต่อหอคอยก็ไปเก็บน้ำและเมฆก็หนีเรื่อยๆ คิดว่ามันสิ้นหวังนะ สิ้นหวังจัดๆเลยนะ อ่ะโอเค ถ้างั้นหลักๆก็คือห้องเข้าไม่ได้หรือว่าเข้าได้ว่าเข้าได้ โอเค ไม่มีอะไร ประตูห้องเปิดแล้วก็มีโน้ต ต้องอ่านโน้ตตลอดละอ่านหน่อยแล้วกันอ่ะ อันนี้ก็เป็น พี จี สี่สองศูนย์ หรือว่า พี จี จะไม่ใช่ปีแต่ว่าเป็นวันนะครับ เบอร์นี่เอาแต่นั่งอยู่เฉยๆแบบทำตัวเหมือนเป็นคนคุมงานไม่ยอมทำอะไรนั่งดื่มน้ำอยู่คนเดียว ฉันชักรู้สึกว่าไอ้หมอนี่มันเริ่มทำตัวเป็นหัวหน้าแล้วแฮะ ฉันแอบเอาน้ำไปเก็บดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเกิดมันบ้าอำนาจขึ้นมาจะไม่ดี งั้นผมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สบายๆ แต่เรื่องของกราฟิกนี่อย่างที่บอกนะครับ มันเหมือนกับเป็น ภาพวาดกับดินสอเนาะ กราฟิกมันจะเนี่ย เนี่ยเนี่ยมันเป็นดินสอวาดวาดแล้วก็เป็นบล็อกมาแปะๆกัน ก็ถือว่าอินดี้ดีครับ ภาพสวยดี เดินกันสบายๆแล้วกัน มีหลายหอคอยครับ แต่หอคอยนี้น่าจะสูงที่สุดละมั้ง ไม่แน่ใจนะครับ ป่ะ เปิดเข้าไปเช็ค ล็อก โอเคครับ มาลองเข้าข้างหลังก็ได้วะ บันดงบันไดไม่มีอะไรครับ ตรงนี้เหมือนจะมีสีสีหน่อยครับ น่าจะดูดี อ้อ ต้องเดินผ่านตรงนี้ไปเพื่อขึ้นลิฟต์ แต่ปัญหาคือประตูเข้าไม่ได้ขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกัน เผื่อจะมีกุญจงกุญแจ นี่คือชั้นบนสุด ของ tower ตัวนี้ละมั้งครับ เหมือนกับทุกคนก็จะมีคอนโดเป็นของตัวเองนะครับ เชื่อมโยงหากันด้วยเส้นสลิงในการส่งของและส่งคน มันก็เหมือนกับเป็นคุกย่อมๆเลยนะครับ ถ้าผมพยายามแบบคล้ายๆกับว่าเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในโลกของมันนี่ น่าหดหู่นะ เหมือนแต่ละคนนะก็มีคอนโดของตัวเองแล้วแบบคุณอยู่ tower เนี้ยคุณไป tower อื่นไม่ค่อยได้ แล้วคุณอยู่สูงๆเนี่ยลงไปข้างล่างก็ลำบาก ทุกอย่างต้องใช้การขนส่งผ่านระบบเชือก เนี่ยปะค่อยๆเรียนรู้กันไปนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนนะครับ แล้วก็โอ้นี่เรียงหินเป็นรอยยิ้มปะอันนี้เป็นไดอารี่ของเอ็ดนานะครับ พี จี สามสิบหก มันหมายถึง paper page หรือเปล่าครับ หรือว่าเป็นจำนวนหน้ากระดาษไม่แน่ใจอ่ะ ก็บอกว่าแทบไม่อยากเชื่อเลยเนี่ยว่านี่คือการเฉลิมฉลองนะครับผมปีที่ร้อยของการสร้าง tower นี้ หอคอยหนึ่งร้อยปีมันจะสูงขนาดไหนวะเนี่ย ก็พูดถึงแบบว่าเหล่าต้นตระกูลคุณปู่อะไรพวกเนี้ยครับที่สร้างมาก่อนหน้าเราทำไมถึงไม่เห็นว่ามันอันตราย แล้วทำไมถึงยังปล่อยให้มันสร้างอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆล่ะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ายังไงนะครับ ก็โอเค เรื่องของกระดาษผมก็จะอ่านแบบประมาณนึง แล้วกันนะครับ
It's been quite some time since I was on the second tower.
เหมือนปกติผมก็จะมาที่หอคอยที่
I haven't crossed this bridge since the builders became greedy and took the supplies that were meant to come to our tower.
สองบ้างบางครั้งนะ อ่า
Just like all the other towers, its inhabitants quickly grew desperate and aggressive.
อ๋อ
Now it stands empty.
โอเคครับ สิ่งที่เขาพูดถึงก็เหมือนกับว่าแต่ละ tower ก็จะมีระบบการปกครองเป็นของตัวเองนะครับ ถ้าเกิด tower นี้ทรัพยากรหมด เขาก็จะต้องเขาก็จะต้องเริ่มแบบดุดัน เริ่มพยายามมาหา tower ข้างๆเพื่อแย่งชิงทรัพยากรกัน เหมือนเป็นคนคนอยู่ละคนละตำบลกันนะครับ แล้วแบบเฮ้ยเหมือนอยู่กันคนละประเทศนะครับ ถ้าเกิดประเทศนี้ทรัพยากรหมด หาไม่ได้ใช่ไหมงั้นกูชิงที่ข้างๆแล้วกันก็อาจจะเกิดการต่อสู้ขึ้นได้ แต่ตอนนี้ไม่มีใครเหลือ แล้วทำไมเราเหลืออยู่คนเดียววะเนี่ย ถ้าพยายามฟังแล้วก็อินกับเรื่องของโลกของมันผมว่าก็เป็นอะไรที่น่าสนใจเลยนะเนี่ย อ๋อ แต่พอมาอ่านบันทึกของฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกระดาษของ tower ฝั่งนี้นะครับ ที่เราบอกว่าเขาค่อนข้าง aggressive นะครับ เขาก็บอกว่าน่าแปลกใจที่เขาไม่ได้รับเสบียงนะครับผมจากคนที่อยู่ชั้นล่าง ชั้นล่างอาจจะส่งเสบียงเป็นอาหารขึ้นมา ส่วนชั้นบนก็ต้องเก็บน้ำเพื่อส่งลงไปข้างล่างแต่น่าแปลกที่ทำไมข้างล่างไม่ส่งขึ้นมาวะ เกิดอะไรขึ้น เขากักตุนเสบียงไม่แบ่งเราข้างบนเหรอ หรือว่าพวกนั้นตายกันหมดแล้ว คืออะไรกันแน่เกิดเราไม่มีทรัพยากรหรือเสบียงมากพอคงต้องหาทางโจมตี tower ข้างๆแล้วสินะ อ่า เขาก็ไม่ได้ aggressive แค่ต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ก็น่าสนใจ น่าสนใจ คนข้างบนไม่รู้ว่าข้างล่างเกิดอะไรขึ้น เพราะเรามองไม่เห็นจริงๆนะครับว่าข้างล่างมีอะไร เนี่ย ถามว่าอยู่สูงระดับเมฆไหมก็ใช่นะ แล้วเราต้องไปไหนต่อวะเนี่ยข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ดี เจอลิฟต์ขนส่งละ ไม่รู้ว่าเกมจะกี่นาทีนะครับเนี่ย แต่ก็สำหรับเกมที่เล่นฟรีผมว่าคอนเทนต์ก็พอมีนะ sound ก็พอได้ครับ บรรยากาศก็ถือว่าทำมาโอเค แล้วก็มีเรื่องราวให้อ่านแบบ อ่านไม่อ่านก็เล่นผ่านได้แหละครับว่าอย่างนั้น ประตูทะลุได้ไหม ทะลุเพื่อมาอ่าน paper ฉบับนี้ ซึ่งกูจะผ่านประตูทำไมวะเนี่ยก็เดินทะลุได้นี่หว่า ไดอารี่ของเบอร์ท่าเหรอครับผม พี จี เก้าแปดสองห้า นะครับ ถึงไดอารี่ มันคงจะแปลกๆมั้งถ้าเกิดมันจะมีฝนตกลงมาหลังจากที่สร้างหอคอยนี้มาแบบหลายสิบปีมากๆแล้วอะมันคงจะดีแหละ ถ้าเกิดแบบมันตกมาตอนนี้และขณะที่เรากำลังจัดสรรปันส่วนเรื่องของทรัพยากรน้ำกัน เอาตามตรงเกิดมาฉันก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าฝนมันหน้าตาเป็นยังไง แต่จากที่คุณย่าเล่ามาก็บอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก มันคงจะดีเกิดได้เห็นน้ำไหลลงมาแบบจำนวนมหาศาล ทะเลทรายหรือว่าผืนดินแห้งแล้ง ทุกอย่างมันจะดีขึ้น ฉันหวังว่าสักวันหนึ่งฉันจะอยู่รอดไปถึงวันที่ฝนตกลงมาให้ฉันเห็น โอเค บางทีผมอาจจะแปลตกหล่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่ามันก็งงๆ <laughs> คือมันงงแต่แบบ ยังไม่ค่อยเข้าใจเรื่องของโลกแล้ว
Installed a link
แหละ
slope to get to the third tower.
อ่าฮะ เหมือนตรงนี้จะ
I should be able to use it to get across.
ติดตั้งเพื่อจะส่งไปที่ tower ที่สาม ต้องหาทางข้ามไปละมั้งครับ เจ้าเชือกส่งของอันนี้นะครับ โอเค คราวนี้อยู่ที่ว่าเราจะไปที่เชือกส่งของยังไงมีกระดาษอีกแล้ววะอ่านก็อ่าน อ่า บันทึกของคายนะครับ คายคือคนที่อยู่ใน tower ที่สองตรงนี้นะครับ ก็บอกว่าผมพยายามไปคุยเจรจาต่อรองกันนะ คุยด้วยเหตุผล แต่ว่าไอ้พวกที่อยู่ tower สองมันสารเลวจริงๆ มันไม่ยอมแบ่งอะไรให้เราเลย สงสัยมันคงอยากเห็นเราตายกันนักใช่ไหม งั้นได้ งั้นเดี๋ยวคืนนี้จะบุกไปหามัน ไปแย่งทุกอย่างมาให้หมด แล้วคอยดูพวกมันตายบ้าง อ๋อ คายนะครับ คนที่บอกก็แบบอยู่ tower สองนะครับ โอเคส่วนตรงนี้สามารถหมุนได้ไหม หมุนกลับมา นี่คือ tower สอง นั่นคือ tower หนึ่ง นั่นคือ tower สาม นั่นคือ tower สี่ โอเค ก็ถือว่ามีระบบการปกครองและการแบ่งปันทรัพยากรกันที่ดีนะครับ ข้างบนนี้ก็ไม่มีอะไรมากมาย Cloud Climber นะครับ ตามชื่อเกมเลยครับ ผู้ที่ปีนนะครับ ขึ้นบนเมฆ โอเค แล้วตรงชั้นบนนี่มีอะไรบ้างวะ ขอเดินแวะนิดนึงครับ เผื่อมีอะไรให้อ่านให้เก็บ ไม่มีอะไรเลย นี่เป็นจุดบนสุดของ tower มั้งครับปะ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 งั้นเดี๋ยวลงไปก่อน คราวนี้ปุ๊บขึ้นตรงนี้ แล้ว อ๋อ ระบบอัตโนมัติ ไปที่ tower ที่สามแล้วมั้ง
I could almost call this place beautiful if these dust storms weren't so suffocating.
อือฮึ จะว่าที่นี่มันก็คงจะเรียกว่าสวยแหละ เกิดมาได้มีฝุ่นละอองอะไรแบบเต็มไปหมดจนแทบจะหายใจไม่ออกแล้วก็นั่นนี่นั่นว่ากันไปครับ ข้างล่างลงได้ไหมข้างบน ไปได้หรือเปล่า
I hope I find what I'm looking for at the fourth tower.
หวังว่าจะเจอสิ่งที่ตามหาในหอคอยที่สี่นะ โอเคครับ ต้องหาทางไปที่สี่ ซึ่งสี่ไปด้านบนตรงนี้ ถ้ารู้ว่านั่นคือทางที่ถูกต้องงั้นผมลงไปด้านล่างก่อนดีกว่า โอ้มี paper ให้อ่านทั้งสองใบเนี่ยอ่านก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นบันทึกของฮาแดง บันทึกที่หนึ่งนะครับผม พี จี วัน หรือว่า เพจ วัน ป้าน่าจะมานั้นแล้วมั้งครับ ฉันนี่แบบพยายามจะไม่หงุดหงิดแล้วเชียวแต่มันก็ทนไม่ได้จริงๆอ่ะ ตอนนี้ทรัพยากรเราก็ขาดน้ำแล้วก็ขาด แถมที่สำคัญไอ้คายนี่ก็ไม่ยอมร่วมมือด้วยสิ เท่าที่ลองดูวันนี้นี่มันพยายามผลักฉันตกจาก tower นี่ห้าครั้งนะ ถ้าวันใดวันหนึ่งฉันตกลงมาเนี่ยแสดงว่าความผิดมันแน่นอน ฮาดังเหรอ ฮาดังทำไมชื่อแปลกๆวะ อันนี้ล่ะ บันทึกของโจอี้นะครับผม Diary พี จี ห้าหก นะครับผม เมื่อวานนี้ฮาดังนะครับผมตกมาจากหอคอยไม่รู้ด้วยสิว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แย่ก็คือว่าเขาเป็นคนถือกุญแจในการเข้าสู่แบบหีบที่เก็บน้ำเยอะๆด้วยสิ และต้องหาทางทำการพังนะครับหีบเพื่อเอาน้ำมาใช้นะครับผมซึ่งก็ถือว่าเสียน้ำไปเยอะอยู่ ฮาดัง เชี่ยโดนผลักตกจริงๆด้วย ไอ้คายนี่มันตัวดีเลยเนี่ยใช่ไหมอ๋ออันนี้คาวนะครับไม่ใช่คายคาวเหรอคาวนี่เป็นตัวละครใหม่ฮะไม่รู้เรื่องลงไปข้างล่างไม่ได้ก็ต้องบอกว่าชีวิตนี่มันแบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายจริงนะครับพวกนี้โอเคงั้นก็ต้องขึ้นไปข้างบนละมั้งอ่ะขึ้นไปขึ้นไปหอคอยที่สี่มีอะไรหรือเปล่าแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะเข้าไปในห้องได้ไหมนะบันทึกอยู่เยอะแยะหมดเลยเว้ยอ้าวไม่ใช่เหรอบันทึกของไอ้คาวนะครับผมบอกว่าแบบมันอดไม่ได้จริงๆอ่ะรู้สึกแบบเวลาแกล้งไอ้เจ้าฮาดังแล้วมันชอบทำท่าตลกอ่ะบางทีแบบอย่างอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็แกล้งทำเป็นแบบผลักมือไปโดนบ้างให้มันเหมือนจะตกเลยพวกเนี้ยแล้วมันก็ทำเป็นหัวเสียหัวเสียแหมเล่นกับไอ้หมอนี่มันสนุกจริงๆฮาดังน่าจะชอบอ่ะเนี่ยเชี่ยแกล้งเขาเขาไม่เล่นด้วยเขานึกว่ามึงจะฆ่าตายที่สำคัญมึงตกไปจริงๆด้วยอย่าบอกนะว่าที่มึงตกจริงๆนี่เพราะว่าไอ้คาวมันแกล้งเนี่ยมันจะชีช้ำกระหล่ำดอกมากเลยนะมันก็เป็นเหมือนกับเป็น dark humor นะครับ <laughs> นิดนึงนิดนึงแต่ก็โอเคอย่างน้อยคนที่ tower สามนะครับผมก็ไม่ได้แลนแคนมากนักนะครับลักษณะนั้นถามว่าแลนแคนไหมก็นิดนึงแต่ก็ไม่ถึงขั้นต่อสู้แย่งชิงนะครับต่อไป tower หนึ่งนี่ไม่ค่อยมีประวัติอะไรมากมายฮะต่อไปนั้น tower สี่แล้วมั้ง
Looks like I'll need to fix this bridge.
ต้องหาทางซ่อมสะพานซะก่อนต้องการ plank นะครับผมเพิ่มเติมสักนิดหนึ่ง plank อย่างนั้นเหรอเราจะไปเอา plank จากไหนได้นะหยิบไปปั๊บโอเคได้ plank แล้วเราต้องตักน้ำขึ้นมาไว้ข้างบนด้วยเหรอว่าเราถือนะครับผม bucket of water หรือว่าถังน้ำมาอยู่ ตึกหนึ่งตึกสองตึกสามตึกสี่ตึกห้าตึกหกตึกเจ็ดตึกแปดโอเคใช้ครบครับเดินไปต่อสปินไม่ได้แต่ถามว่าภาพสวยจริงนะ เนี่ย
It's hard to believe that I'm the last one here.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันเป็นคนสุดท้ายของที่นี่
I never thought it would end like this.
ไม่คิดเลยว่ามันจะจบแบบนี้
Makes you wonder what the whole point was in the first place.
ก็ทำให้แบบสงสัยเหมือนกันว่าเราทำแบบนี้ทำไมตั้งแต่แรก อ๋อพยายามขึ้นมาแต่สุดท้ายแล้วก็เป็นมนุษย์คนมนุษย์คนเดียวที่หลงเหลืออยู่ ก็ชีช้ำดีนะครับ ประตูนี้เข้าไม่ได้ โอเคถังนงถังน้ำเป็นถังที่เปล่าหมดเลยครับและน้ำในถังเราก็มีนิดเดียวนะครับเท่าที่สังเกตได้มีกระดาษสองใบ บันทึกของความทะเยอทะยานนะครับผมบอกว่าถึงทุกชีวิตบนโลกใบนี้เราและครอบครัวของเราคือผู้ที่มองเห็นปัญหาอย่างแท้จริงเรื่องของการขาดน้ำเราพยายามก่อสร้างหอคอยแห่งนี้ขึ้นมาผู้คนต่างหยอกล้อพูดล้อเลียนเราคิดว่าเราเป็นพวกบ้าคิดว่าเราไม่มีสมองแต่เรานั่นแหละคือผู้ที่ทำจริงแล้วก็ลงมือทำในขณะที่น้ำแห้งแล้งทะเลสาบไม่เหลือคลองไม่มีน้ำเหลืออยู่เราคือผู้ที่มีบูปรินท์หรือว่าพิมพ์เขียวในการสร้างหอคอยนี้จนผู้คนต้องแย่งชิงกันถึงจะยังไม่สำเร็จแต่เราต้องไปไกลกว่านี้เราต้องพยายามไต่ขึ้นไปบนเมฆให้ได้จาก The Son of Silla หรือว่าลูกชายแห่งซิล่า ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันน่าจะเป็นหัวหน้านะครับหรือเป็นเขาเรียกว่าผู้นำทั้งหมดอันนี้คือกระดาษของความทะเยอทะยานและอันนี้ล่ะอ่านี่เป็นกระดาษของคนที่ชื่อว่าดิวี่นะครับผมก็พูดถึงบทการพูดนะครับของไอ้เจ้าคนเมื่อกี้นะครับกระดาษทางซ้ายแบบแอไม่ค่อยจะอินเท่าไหร่เลยอะฟังดูน่าขนลุกเนอะแบบไม่เนี่ยคนก็รู้กันอยู่ว่าน้ำมันหายแล้วก็ทำมาตั้งหลายร้อยปีแล้วยังไม่ค่อยถึงเป้าหมายเลยก็อันนี้ก็อาจจะทะเยอทะยานสุดๆคนนี้ก็บอกไม่ขนาดนั้นหรอกโน่นนี่นั่นอะไรว่ากันไปนะครับแต่ก็โอเคหลักๆก็คือว่าต้องขึ้นไปข้างบนละมั้งนะ เดินอ่านโน้ตชมวิวดูอะไรต่อมีอะไรเกมค่อนข้างช้าง่วงๆนะครับแต่ก็โอเคแหละยังดีที่มีอะไรให้อ่านบ้าง อ่ะโอเคไปกันเรื่อยๆสบายๆนี่เป็น tower ที่สูงที่สุดหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ในตัวยังคงถือถังน้ำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ข้างบนโน้น ไต่บันไดวนขึ้นไปได้นิดนึงเก็บแผ่นไม้คืออะไรวะน่ะ ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมันมันให้เก็บเราก็เก็บครับต้องต่อขึ้นไปข้างบนเหรอหรือว่านี่คือจุดสูงสุดที่เราจะมาได้แล้วอาจจะเจอน้ำจริงๆก็ได้ เราคือคนสุดท้ายที่สามารถหาน้ำเจอแต่ไม่แน่ว่าทุกคนข้างล่างอาจจะตายหมดแล้วก็ได้ถ้าคิดอย่างนี้นี่มันก็น่าจะโซแซดนิดนึงนะครับต้องต่อขึ้นไปเรื่อยๆเหรอ โอเค ตึกตึกตึกแล้วก็ตึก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  นี่คือ ตรงไหนวะเนี่ย เอ่อมันให้ไม่กดกดกดไปเรื่อยๆแล้วกันต้องต่อตรงไหนวะ อ๋ออ๋อโอเค
This place really is beautiful,
ที่นี่มันสวยจริงๆนะ เนี่ย
even with the dust storms.
ถึงจะเต็มไปด้วยฝุ่นเขาเรียกว่าฝุ่นพายุฝุ่นก็เถอะ
It's peaceful in a way.
มันก็ยังดูสงบดีอะนะ
I've been working on that tower my whole life.
ฉันก็ ทำงานเรื่องการสร้างหอคอยมาตลอด
Never once stopped to appreciate what was
ชีวิตเลย ไม่เคยหยุด เลย
I was building.
ไม่เคยได้มีเวลาได้ แบบมานั่ง
I only looked up to the clouds, hoping we'd someday reach them,
enjoy กับชีวิต เราเอาแต่มองขึ้นไปบนฟ้า
along our lives.
เราหวังว่าสักวันหนึ่งเราจะไปถึงมัน
But now that everyone's gone,
แต่ตอนที่ทุกคนได้ จากไป
any attempt I might make at accomplishing that would be futile.
อ่ะฮะ ฉันก็ได้คิดแป๊บนึงเดี๋ยวตรงนี้ใส่ซับให้ไม่เข้า
Better than spending the rest of my life building a tower
ใจ ดีกว่าใช้เวลาทั้ง ชีวิตในการสร้างไปเรื่อยๆ
the time I
โดยที่ไม่มีเวลาได้พักเลย ก็คือ enjoy กับชีวิตมากขึ้น
Been a long time, but
ก็ นานแล้วสินะ
I think I'm finally done.
ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันเสร็จสิ้นแล้วล่ะ โดดเหรอ อ๋อ นั่ง enjoy กับชีวิต อย่าบอกนะว่าฝนตกน่ะ เชี่ย สำเร็จ คืออะไรอะครับ เพราะเราเอาน้ำถังนั้นขึ้นมาสู่จุดสูงสุดอย่างนั้นเหรอครับ เกิดปรากฏการณ์บางอย่าง และฝนก็ตกมาในรอบหลายร้อยหลายพันปี คนที่ตั้งใจว่าจะอยู่รอดมาจนเห็นฝนมาไม่ถึง คนหลายคนต่อสู้เพื่อแย่งน้ำหนึ่งถัง บางก็ตาย บางก็ตายแบบสิ้นคิด โดนผลักตกแบบเล่นๆ บางก็ฆ่ากันเพื่อแย่งทรัพยากร คนข้างล่างกักตุนของไม่ยอมส่งขึ้นไปข้างบน คนข้างบนหาน้ำได้ไม่ยอมส่งลงไปข้างล่าง ทุกอย่างมันก็แย่หมด จนกระทั่งตอนจบถึงตรงนี้ ก็ถือว่าสรุปเรื่องราวได้น่าประทับใจดี ไม่ใช่เป็นเกมที่แบบนำเสนอเรื่องราวได้แบบอินมาก เกิดคุณไม่เข้าใจภาษาอังกฤษมันก็จะเดินเดินงงๆหน่อยว่าคืออะไรนะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าออกมาดี และนี่คือ Cloud Climber นะครับผมทุกคนหลักๆก็คือเขาสร้างเกมนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะแบบให้คนได้รู้จักเกมแล้วก็ได้ลองซื้อเกม อ่า Beautiful Paper Smile นะครับ อยู่ตรงนี้ที่ผมบังๆอยู่ ก็เดี๋ยวกะว่าจะหาจังหวะไปลองเล่นดูนะครับ กราฟิกประมาณนี้ครับ แต่จะเป็นเกม Horror อะไรว่ากันไปนะครับ ถือว่าดีครับ ก็อิ่มๆดีครับ ใครดูจบแล้วชอบกันเกิดวิทยาบอกอยากคุยนะครับ อยากคุยเรื่องคอนเซปต์ อยากคุยเรื่องที่ผมแปลตกหล่น หรือว่าได้คุยเรื่องของสภาพแวดล้อมของโลกที่ ผมว่าคอนเซปต์มันดีนะ เพียงแต่ผมไม่เห็นว่าเบื้องล่างเป็นยังไง แค่เราคิดว่าข้างบนเป็นยังไงเนี่ย มันก็จินตนาการได้เยอะแล้วครับ เราเห็นถึงการต่อสู้ เห็นถึงการแย่งชิง เห็นถึงความท้อแท้ การสร้างสักอย่างขึ้นไปโดยที่ไม่รู้ว่าจะไปสุดตรงไหน มันก็นิดนึงนะครับ แต่ข้างล่างเนี่ยผมว่าน่าจะไม่ไม่หนัก ถ้าไม่ดีกว่าก็อาจจะหนักแบบสุดๆไปเลยนะครับ เพราะคนต้องแย่งชิงน้ำกันเละเทะเลยครับ นี่ก็แล้วแต่นะครับ และนี่คือ Cloud Climber นะครับ หรือว่าผู้ปีนอยู่บนเมฆนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากมากครับ ใครดูจบแล้วชอบกันอย่าลืมกดไลค์ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีนะครับ